สวัสดีครับพี่น้อง นี่พ่อใหญ่ Kamfong กับมา หน้าครับ มาเห็นแมคโครจกดินพี่น้อง แมคโครจกดินอยู่ติดหน้าผมนี่แหละครับ เอา หาคลิปลงครับเมื่อนี่ รถ แมคโครจกดินวันนี้ ครับ เจ้าลอกหน้าครับหน้าที่เขินก็ลอกให้ต่ำลง เพื่อจะได้เก็บน้ำง่ายๆว่าซั่นเพิ่นว่า ลอกออกให้ คุมจักหน่อย จะได้เก็บน้ำง่ายๆว่าซั่นเพิ่นว่าครับ ใส่ดินได้ครับ ใส่ดินเยอะ ออกเจอดินซุ่มครับตั้งใต้พี่น้อง หน้าผมก็อยู่หลังแมคโครแหละครับ เฮ็ดหน้าปังพี่น้องสูบน้ำตรงนั้นเขินจักหน่อยคือกันครับ สูบน้ำ เขียวแมคโครแหลมเป็นให้ครับ บ่แม่นเบิดเด้อพี่น้องเป็นทรงนี่เขียวคมเป็นให้ อ้ายว่าซั่น เตรียมพร้อมพี่น้องอีกคันหนึ่งมาอีกแล้วครับ ถอยมาว่าซั่นเพิ่นว่า ถอยมาถอยมาว่าซั่น แม่ครูก็ยกบุงกีไปถ่านะครับเนาะ ถอยมาซื้อระยะนี้ว่าซั่นฮอดระยะก็เทบึ้มเลย มา ดินทั้งเทิงยังไงยักน้อยครับช่วงดินทั้งเทิง เอาดินข้างบนปูพื้นก่อนพี่น้อง ดินข้างบนปูพื้นข้างล่างก่อนจังสิดินเหนียวจังสิบ่ได้ติดกระบะครับ คือสูตรเพิ่นพี่น้อง เอาดินผงดินแห้งเขาโรยข้างล่างก่อนครับ แล้วจังเอาดินเปียกใส่ ข้างบน ดินเหนียวจะได้ไม่ได้ติด กระบะเนาะพี่น้อง เอาดินเหนียวเอาดินเปียกใส่เลยครับอาทิตย์นี้ดินซุ่มๆ เริ่มเอาดินซุ่มใส่เลยพี่น้อง ดินซุ่มก็จะบ่ค่อยง่ายนะครับเนาะ ชืบ เหนียวใส่ข้างบนครับเวลาไปเทก็สิบ่ได้ติดกระบะนะครับเนาะ เพราะว่าดินแห้งอยู่ข้างล่าง อากาศก็ร้อนอบอ้าวครับใครแต่รถเพิ่นมีแอร์นะพี่น้องเนาะ ผมยืนถ่ายกล้องอยู่นี่ กลางแจ้งเลยครับนี่ เหี่ยย่อยตกปอกๆพุ่นน่ะพี่น้อง รถแล่นสวนกันอยู่รอบนี้นะครับ
ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว 5 นาที
5 นาทีครึ่งไปแล้วเที่ยวนึงเนาะพี่น้อง เที่ยวสองอีกจักนาทีครับนี่5-6 นาทีไปสองเที่ยวครับพี่น้อง ถือว่าตากเร็วยักหน่อยเลยเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องใหม่ๆครับ ลอกเอาหน้าดินข้างบนมาปูข้างล่างครับ จั่งบ่ได้ปรุงหลายพี่น้องยามเฮ็ดนาใหม่ครับ เพราะว่าหน้าดินข้างบนมีปุ๋ยอยู่เนาะพี่น้องเนาะมีปุ๋ยอยู่เฮาก็ ขวดข้างบนลงมาสะใส่ข้างล่างครับ นั่น ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ งามเลยบ่มีน้ำ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ สูบน้ำใส่เมื่อก่อน
ใส่ปุ๋ยเทื่อแล้ว